ยังไงก็ดูถ้าเกิดว่าคุณดูตั้งแต่ Jurassic Park มาแล้วมันต้องมาดู Jurassic World มันก็ต้องดูภาคที่ 3 ป่ะ เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลาหนังสักนิดหนึ่งในช่วงแรก ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันอืดๆนะเดี๋ยวรอเชื่อผมประมาณสักนาทีที่ 40 หรือ 50 มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีชาว BumpUPTV ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปรีวิวหนังนะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่ 2 ของเราแล้ว นอกจากเทคโนโลยีมือถือ gadget แล้วเนี่ยครับผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการดูหนังด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางพี่เจนะครับที่ให้โอกาสผมได้เข้าไปดูหนังในรอบสื่อมวลชนของ Jurassic World นะครับ Dominion นั่นเองครับหรือว่าทวงคืนอาณาจักรนั่นเองครับ ก็หนังเรื่องนี้นะครับ ถือเป็นหนังเรื่องที่ 2 ของผมและที่ผมได้ทดสอบในเรื่องของการรีวิวหนังเนาะแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ คือจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คิดอยู่ว่าเอ้ย สำหรับภาคที่ 3 หรือว่าภาคที่จะเป็นการปิดตำนานเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เพราะว่าคือพล็อตเนี่ยมันก็จะซ้ำๆกันอะตั้งแต่ผมว่า Jurassic Park เนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากสมัยผมเด็กๆใช่ไหมสามภาค แล้วก็พอมาเปิดเป็น Jurassic World มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ไปทำอะไรผิดพลาดนะครับ ทีมงานของพระเอกเราก็จะไปช่วยแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดสุดท้ายกลับมาสมบูรณ์แบบ ภาคมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าภาคนี้ทำไมถึงต้องดู เพราะมันเป็นการปิดตำนานนะครับเขาไปเอานักแสดง 3 ตำนานนะครับจากภาคแรกหรือว่า ไตรภาคแรกก็คือ Jurassic Park นะกลับมานะครับ ที่ภาคสุดท้ายของ Jurassic World ด้วยนะครับ นั่นก็คือภาคนี้เองภาคที่ 3 หรือภาคที่ 6 ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็เอามารวมกันกับตัวทีมงานที่เป็น จะมีคริสแพนนะครับแล้วก็มีนางเอกของเรา แล้วก็จะมีเด็กผู้หญิงที่เป็น key man อยู่นะครับก็จะมารวมกันแบบนี้ และเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะถูกจับไปในภาคนี้นะครับ ซึ่งจะต้องเข้าไปช่วยยังไงผจญภัยกับไดโนเสาร์ยังไง นี่คือความสนุกสนานที่มันจะเกิดขึ้นใน ภาคสุดท้ายอันนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะจบแล้วล่ะนะครับ คราวนี้ <coughs> เรื่องราวทั้งหมดผมนักตั้งใจว่าเฮ้ยมันจะต้องไม่สนุกแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเข้าไปดูก็อยากจะดูแบบไดโนเสาร์ใหญ่ๆมาหือมาตื่นเต้นอารมณ์อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันได้จริงๆ คือ หลังจากที่เราผ่านพ้นโควิดมาแล้วเนี่ยนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับมามีความสุขขึ้นอีกครั้ง เราได้เข้าไปดู หนังในโรงภาพยนตร์จอใหญ่ๆอย่างผมไปดูในโรง IMAX อย่างนี้ถูกป่ะเราได้เห็นไดโนเสาร์โอ้โหตัวแบบใหญ่มากเลยล่ะเวลามันไล่ล่าคนอย่างเงี้ยมันสนุกโอ้โหมันตื่นเต้นมันอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมก็มันมีความสุขมันรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรากลับมาแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้กลับมาที่หนังของเรานะครับ หนังเรื่อง Jurassic World เนี่ยนะครับภาค 3 เนี่ยภาคจบเนี่ยนะครับ <coughs> เนื้อเรื่องของเขาเนี่ย ผมขออนุญาตแบ่งเป็น 3 part แล้วกัน Part แรกนะครับ part ที่ 2 และ part ที่3นะ part แรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปูพื้น เพราะว่าเขาจะต้องไปเอาตัวละคร 3 ตัวหลักๆ จากตัว Jurassic Park เนี่ยกลับมาก่อนถูกไหมครับเขาจะปูพื้นกันมา ใน part เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประมาณสัก 30-40 นาที ซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะอืดๆนิดนึง เพราะมันปูแบบอืดๆแนวสไตล์แบบว่าเนื่องจากว่าตำนานนะฮะตำนานก็ต้องแบบใช้เวลาในการปูนิดนึงแต่ละคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาประมาณนึงซึ่งผมบอกว่าเลยมันอืดจริงๆมันอืดจริงๆนะครับ พอมาช่วงที่เป็น part ที่2คุณผู้ชม part ที่2เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มสนุกขึ้น พอเด็กโดนจับไปนะฮะแล้วก็ทุกคนต้องไปตามหาเด็ก แล้วก็มันมีภารกิจอะไรต่างๆ ที่จะต้องเข้าไปที่องค์กรที่ชื่อว่าไบโอซินเนี่ยนะครับ คือจะบอกว่า ผมดูนาฬิกาเลย รู้เลยว่าเฮ้ยมันสนุกแล้วผมดูนาฬิกาตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณสัก50นาที หนังเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกมันอาจจะอืดๆนิดนึง แต่บอกก็เลยว่า 50 นาที หลังจากนี้แม่งจะสนุกขึ้นนะครับสนุกขึ้นมากในช่วงที่ 2 ของเรื่อง จนกระทั่งนะฮะมันมีการไล่ล่ามีไดโนเสาร์มีมาจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยสู้กันสนุกสุดๆนะครับและมันจะเข้ามาในส่วนของ part สุดท้าย part ที่เป็นบทสรุปของทั้งหมด คือ <coughs> จะต้องบอกก่อนนิดนึงว่า หนังเรื่องนี้มันไม่มีตัวร้ายที่มันร้ายสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะร้ายสุดๆ คือเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัวเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ ตัวร้ายมันก็จะมีอารมณ์อยู่ประมาณนึงซิว่าเอ้ยฉันก็คิดค้นแบบนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แบบนี้ คิดมามันมีความผิดพลาดเราจะแก้อะไรยังไง ก็นี่คือตัวร้ายของเขา ซึ่ง มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะมีธีมของเรื่องที่ทุกคน จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูจบแล้วมันได้อะไรกลับมาหลังจากที่เราออกมาจากโรงภาพยนตร์เรารู้สึกว่าเฮ้ยภาคนี้เนี่ยมันเป็นการอยู่รวมกันนะครับระหว่างคนกับไดโนเสาร์ไปเรียบร้อย และการอยู่รวมกันเนี่ยมันจะต้องทำยังไง มันจะต้องพึ่งพาอาศัยกันยังไง มันจะต้องอยู่ด้วยกันยังไง นี่มันคือธีมของเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าจบปุ๊บน้องๆหนูๆเด็กๆเนี่ยออกมาจะมีความสุข แล้วรู้สึกเลยว่าเราจะต้องแบบว่ามีเมตตากับสัตว์มีกับสิ่งมีชีวิตเราอย่าแบบว่าเราเป็นมนุษย์เราอย่าไปทารุณสัตว์อะไรเงี้ยคือมันสิ่งนี้พวกนี้มันจะได้ความรู้สึกตรงนี้กลับมานะครับคราวนี้ในส่วนของ part ที่ 2 ที่ผมบอกไปมันสนุกขึ้นมาแบบขีดสุดแล้วเนาะส่วน part สุดท้ายเนี่ยมันเริ่มที่จะให้อะไรกับคนดู ซึ่งเป็นหนังที่ผมว่ามันก็เป็นสูตรสำเร็จของมันนั่นแหละนะครับ โดยรวมหนังเรื่องนี้นะที่ผมชอบนะครับก็คือเราได้ไปดูไดโนเสาร์ตัวเป็นๆใหญ่ๆนะฮะในโรงภาพยนตร์ซึ่งแบบมันสนุกและตื่นเต้นมาก ฉากที่แบบว่านางเอกดำอยู่ในน้ำแล้วไดโนเสาร์มันโผล่ขึ้นมาอยู่เหนือน้ำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วนางเอกแบบเฮ้ยฉันโผล่ขึ้นไปไม่ได้ ถ้าเกิดฉันโผล่ไปนะฉันจะต้องโดนไดโนเสาร์มันกินหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันลุ้นแล้วมันแบบโอ้โหสนุกคือสนุกเลยนะฮะ <coughs> แต่เรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าช่วงแรกมันจะอาจอืดๆนิดนึง แล้วก็ช่วงกลางๆมันก็จะแทรกด้วยมุกอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะแนวแบบว่าแนวย้อนยุคสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหมวกหล่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดูเองแล้วกันนะว่ามันก็จะมีสร้างสถานการณ์ให้มันแบบเกิดอาการตื่นเต้น เวลาที่เราเจอไดโนเสาร์แล้วก็สุดท้ายได้ข้อคิดอะไรประมาณนี้ ซึ่งถือว่าดี สิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ผมบอกไปเราได้เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ในโรงภาพยนตร์ อันที่2นี่คือหนังผจญภัยที่ โดยส่วนตัวนะผมชอบอยู่แล้วก็คือในเรื่องมันจะต้องมีการเดินทางไปที่ไบโอซินซึ่งจะต้องใช้เครื่องบินอาจจะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าๆแล้วผมชอบมากเลยหนังที่เป็นแบบว่ามีเครื่องบินแล้วก็มีแบบว่าเจ้าของเครื่องบินขับเครื่องบินเองอย่างนี้นะฮะเครื่องบินเนี่ยอารมณ์ว่าไปลงไหนก็พักตรงนั้นซ่อมเครื่องกันไปอะไรตรงนั้นแล้วก็บินไปผ่าน หน้าน้ำนะครับแล้วก็ไปที่บริษัทไอ้ที่ไบโอซินอะไรเงี้ยเนี่ย feeling เนี่ยผมชอบมากแล้วคือระหว่างบินไปก็จะมีอุปสรรคเป็นแบบไดโนเสาร์บินมาจับจะหักเครื่องบินอะไรเงี้ยโหมันมันอ่ะมันมันมากแล้วก็เราต้องแก้ปัญหายังไงมีการ ดีดตัวออกมาจากเครื่องบินอะไรเงี้ยคือมันโอ้โหมัน อยากให้บินนานๆอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะผมชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการผจญภัยอะไรต่างๆในเรื่องของการ ปิดตำนานของเขาเอาตัวที่เป็นตำนานมาเล่นรวมกันแล้วมันดูแล้วเฮ้ยมันคึกคักดี โอเคแหละมันอาจจะแบบอืดๆยืดๆสักนิดนึงนะสำหรับการดำเนินเรื่องแต่ว่า โดยรวมเด็กๆชอบแน่นอนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่นอนสำหรับผมเนี่ย ในส่วนตัวนะผมให้คะแนนอยู่ประมาณสัก 7.5 นะครับ จะหักไปก็คือเรื่องของ ความอืดความกระชับของเรื่องนะครับมุกบางอันอาจจะดูแบบจงใจไปนิดนึงนะครับ แต่เอาเหอะผมว่าไปดูเหอะยังไงก็ต้องดูอ่ะเป็นหนังภาคจบ เฮ้ยมันสนุกอะไรเงี้ยก็อยากให้ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับ Jurassic World Dominion นะครับหรือว่าปิดตำนาน Jurassic Park ยังไงก็ดูถ้าเกิดว่าคุณดูตั้งแต่ Jurassic Park มาแล้วมาต้องมาดู Jurassic World มันก็ต้องดูภาคที่ 3 ป่ะเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลาหนังสักนิดหนึ่งในช่วงแรกถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันอืดๆนะเดี๋ยวรอเชื่อผมประมาณสักนาทีที่ 40 หรือ 50 มันจะสนุกเรื่อยๆและสุดท้ายมันจะมีอ่อยๆแล้วนิดนึงอะแต่ว่าสุดท้ายมันจะให้อะไรกับ การดูหนังของเราและเราจะรู้สึกอะไรบางอย่างหลังจากเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบครับ อยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กันจริงๆเพราะว่ามันได้ความรู้สึกแบบ มันใหญ่มากคือมาจริงอะไรเงี้ย นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำคอมเมนต์ต่างๆที่ผมได้รีวิวหนังเรื่องแรก Top Gun ไปก็อันนี้เป็นคลิปที่2ที่ผมมาเล่าแบบอาจจะออกอรรถรสนิดนึงเพราะเพิ่งไปดูมานะครับมีอะไรคอมเมนต์มาได้แนะนำมาได้ยินดีรับทุกคอมเมนต์แล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับวันนี้คลิปของเราเป็น 4K แล้วนะเพราะว่าผมเองก็สามารถที่จะถ่าย 4K ได้อยู่ครับก็มีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับขอบคุณสำหรับการติดตามและก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจในการรีวิวหนังเรื่องที่2ของผมครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ